เออสูงชูสูงกันนี้หน่อย เออ สูงสูง ไปลงค่ะลงยังไงอะคะ หมุนไม่ได้เลยติด ไม่เห็นขารองเท้าดูดิ เออ แพรอันละหน่อย เออเข้าไปเดี๋ยวไป เอาขาซ้ายเลย ฉันซึ่งกลัวตกอ่ะ
พอแล้วอย่าไปใกล้ แบบคนนั้นพูดแบบหนีอ่ะ
ขาเราไปอีกขาเราไปอีก ขาซ้ายนิดนึง เย้ ถ่ายให้ผมหอม
อืม
เข้ามาใกล้ๆหน่อยเดี๋ยวไม่แก้เห็นดอกไม้สวย ไป
ฉันจะถอยออกมา
ฉันหมุนฉันก้าวปีก่อน
ท่ามันดีๆเนี่ย
เอ้าก็บินน่ะ ค่ะบินละ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่เคยรุนรักเธอ แค่ได้มองก็ได้แล้วตายอีกไม่ให้เป็นเจ้าของอ่ะไม่ให้ใครเจ็บอ่ะไม่อยากให้มีแฟนอ่ะไม่งั้นฉันคงแย่นะช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอดหลายจิตอยู่คนเดียวง่ายดีจะตายมีใครตายเชื่อเธอแค่เธอนะบอกว่าเธอยังเหงาฉันก็สบายใจ
อย่า
อยู่คนเดียวด้วยกันก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาไกล เป็นความหวังของใครต่อใคร
ให้
ไปนานๆก็เธอดีจะมีภาระ เป็นที่รักของทุกๆคน ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะหลงรัก ก็เพราะงั้นฉันเลยยิ่งหวง เธอมาทำให้ฉันไว้วันช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อะ baby
Yeah yeah
แอะจริงก็ได้มองก็แต่
มันไม่ได้อยู่เลย พอดีอ่ะ
อู้เต็มมืออะ
ถึงกันแล้ว โคมไฟสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปต่อนะคะ คือด้านนอกก็มีที่ให้เราถ่ายรูปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะคะ สวัสดีค่ะ popklin นะคะ วันนี้เรามาที่ inthanin cooffee เป็นของปั๊มบางจากนะคะ ก็โอ้โหสถานที่นะคะงดงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะด้านหลังเรา โอ้โห คือแบบ คือได้เลยนะคะวิวได้เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ในห้องแอร์นะคะ นี่คือวิวได้เลยนะคะ ยังค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ สถานที่สวยมากนะคะ อื ม เดี๋ยวเรา ดูด้านหลังแล้วนะคะ เนี่ย งามมากนะคะ คือดีนะคะ สถานที่ดีนะคะ สวยนะคะ ทำไมไม่เห็นโคมไฟเลยอะ
โคมไฟมันต้องแหงนขึ้นไปนู่นไม่สวย ไม่มีแอร์ เนี่ยแหละสวยแล้ว
แล้วนี่ทางนี้ดิ นั่นแหละนั่นแหละ
ต้องโดดเข้าไปใกล้ๆกว่านี้หน่อย